สวัสดีครับทุกคนวันนี้มา อี พี สองนะ ก็เป็นคลิปเดียวกันนั่นแหละ วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบเอ่อ Dandy World นะ ใช่ครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกัน คือทุกคนไม่ต้องสงสัยหรอกว่าทำไมเสียงผมเหมือนผู้หญิงหรอ ก็คือผมไม่สบายครับ แค่เป็นหวัดนะทุกคนไม่ได้เป็นไข้หรอก แค่เป็นไข้กูจะเล่นเกมได้ไง ถ้าผมเป็นไข้หนักจริงๆอ่ะผมจะเล่นเกมไม่ได้ เช่น ปวดหัว ซึ่งปวดหัวผมเป็นตั้งสิบชั่วโมง ใช่ครับทุกคน กูยิ่งพูดเหมือนภาษาอังกฤษอยู่เลย ใช่ครับทุกคน ซึ่งผมไม่ใช่เป็นลูกครึ่งนะ แต่ผมเป็นลูกครึ่งใต้ เอ้ย ลูกครึ่งอีสานกับอีสาน อีสานกับใต้นะ ผมเป็นลูกครึ่งอีสานกับใต้ อุ้ยเหี้ยเอ้ย อีวะกว้าง ก็คือ <laughs> แต่งเพลงเอง ก็เออทุกคนอันนี้ผมเล่นเซิร์ฟวีตัวเองนะเนี่ย เซิร์ฟวีผมก็คือ Dandy World ใช่ครับ เซิร์ฟเวอร์ผมก็คือ Sandy World เฮ้ยไม่ใช่ดิเซิร์ฟเอ้ยอะไรวะ Dandy World โอ้ยเหี้ยแม่งชอบ เฮ้ยไม่ใช่ Dandy World ดิ Candy World โอ้ยพูดผิดประจำเลย ก็ไม่เป็นไรหรอก เออให้อภัยคุณแคนดี้ก็ได้นะ ทุกคนครับ ใครเคยเจอเด็กกวนตีนเขามาขอ Robux ผมปะ ผมเคยนะ เอาจริง Robux ผมก็มีสูตร Robux เพิ่งผมเพราะผมไปซื้ออะไรนู่นนี่นั่นหมดแล้ว ใช่ครับ ซึ่งผมมาตอนแรกผมจะซื้อฝากให้น้องผมแหละ เพราะน้องผมบอกผมว่าพี่พี่หนูขอซื้อหน่อย ซึ่งผมอ่ะก็เป็นพี่คนโตสุด พี่ไม่โตสุด นั่นแหละมันพูดกับผมแบบนี้น้องอายุแปดขวบ ส่วนผมสิบห้านะ ไอที่ผมบอกอายุสิบเก้าอ่ะ อันนั้นเป็นอายุในเกม อุ้ยเหี้ยเกือบเกือบแล้ว ใช่ครับผมเป็นอายุในเกมก็คือสิบเก้า อันนี้คือสิบสิบเอ็ดอยู่นะ สิบเอ็ดก็คืออายุชีวิตจริงผมแหละ อุ้ยเหี้ยใครตามกูเป็นแพ้มึงตาย ก็เออผมไม่ได้ด่าทุกคนนะ ผมด่าไอคนที่วิ่งไล่กูอะแม่งขยันเจอกูจริงว่ะ ผมทำแป๊บเดียวอยู่ก็เสร็จแล้ว ทุกคนคิดว่าผมจะรอดไหมเพราะผมแบบเล่นแป๊บเดียวอะแบบเล่นแป๊บเดียวแบบ easy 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 ก็แปลว่าง่ายนะทุกคน แต่ทุกคนเคยเจอคนเป็นโรคเด็กเอ๋อแบบแบบ โว้ยมึงเจอกูอะไรเนี่ยโว้ย เอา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 กูจะโดนบนผีแล้วแหละ ใช่ครับทุกคนใครเคยบ่นเออเป็นเหมือนผมแบบแบบชอบบทนู่นนี่นั่นนะมันไม่ทำผิดแต่เราทำผิดใช่ครับทุกคนเราชอบบ่นแบบนี้ ก็คือหนึ่ง เนี่ยแบบเนี้ยใครเคยบ่นแบบนี้ปะเนี่ยแบบ Daddy World อ่ะใครเคยแบบบ่นแบบนี้ปะนั่นแหละผมก็เคยนะเนี่ยตอนที่ผมกำลังทำอีนี่อยู่เนี่ยน้ำมึกอยู่ดีไหนแล้วอีนี่อ่ะมาจากไหนก็ไม่รู้มาวิ่งไล่ผมแล้วผมก็บ่นไปว่าโอ้มึงวิ่งไล่อะไรกันนักกันไหนนั่นแหละครับทุกคนก็คือผมบ่นมัน น่ากลัวชิบหายเลยอยู่กูตบเพลงนี้เลย ใช่ครับทุกคนมันน่ากลัวจริง มึงก็ยันกลัวกูจริงๆ ขออภัยเสียงด้วย อุ้ยเชี่ยหัวกุ้งนี่อีหัวกุ้งนี่กูเดี๋ยวกูพามึงยัดใส่แซลมอนแม่งเลย ทำให้หน้ากู เอ๊ะ ผีในเนี้ยมันทำให้กูดูแย่ขึ้นใช่ทุกคนแบบนี้อ่ะมันไอไอตัวสับปะหลังน่ะมันทำให้กูตัวแย่ที่สุดแล้ว เนี่ยอีหัวกุ้งนี่มึงทำให้กูแย่สุดแล้ว ท้อครับ ใช่ครับทุกคนคือผมไม่ได้โดนเขาทิ้งหรอกแต่ว่าเขาไม่เคยจะมาเล่นกับผมหรอก ซึ่งตอนนี้ผมก็มีใหม่แล้วแหละ <laughs> ซึ่งผมแอดเขาแต่เขาไม่รับผมผมก็เลยไปมีใหม่แทนก็แบบ กูไม่ได้เจ้าชู้หน่อยอีสัตว์ ก็คือเอออะไรไม่รู้นะก็คือตอนอันเก่าอ่ะอันนั้นอีกคนนึงเขาบอกผมว่าแค่เราชอบนะก็คือมัน ที่จริงมันเป็นพี่ผมแหละแต่ผมโกหกไปว่าผมอายุสิบแปด ที่ <coughs> จริงเป็นอายุในเกมแหละ ใช่ครับแค่ผมเป็นแฟนไอ้เฮียนั่นน่ะนั่นแหละมันเรียกกูว่าทอมได้เลยอ่ะเออใช่มันเรียกกูว่าทอมได้เลยอ่ะ ผมก็เลยมีใหม่เพราะชุดที่เพราะผมก็เป็นจิตใจแบบเป็นผู้ชายอยู่แล้วไงคือผมก็ชอบพูดแบบบุรุษผู้ชายอยู่แล้วไงก็แบบ ว้ายมึงอีอ่ะเกือบเจอ เกือบบ่นแล้วเกือบบ่นเลย <laughs> เกือบบ่นแล้วโอ้ยเกือบบ่นแล้วนะทุกคนผมเกือบบ่นละ ถ้าบ่นนี่อีนี่มันกัดแล้วไอ้เชี่ยนั่นมันอยาก กูเจอยังไงวะ อีหัวกล้องเนี่ยอุ้ย เนี่ยแหละครับทุกคนผมเจอมันทีไรผมชอบบ่นทุกที แล้วรวมมาด้วยใจกูอะไร อะไรก็ไม่รู้ถ้าผมเสร็จแล้วผมเสร็จอันนี้เดี๋ยวผมก็ทำ อี พี สาม ผมจะทำถึงชั้นที่สิบนะที่ผมทำชั้นที่สิบเดี๋ยวผมจะ แจกของนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแจก Robux นะแต่รอเงินเดือนผมออกก่อนหรือว่าให้แม่ผมโอนให้เพราะปกติอย่างอื่นน่ะแม่ผมก็ชอบโอนให้ผมประจำแหละ เวลาแบบเพราะแม่ผมจะให้อยากให้ผมแบบใช้ตอนโตไงแบบตอนอายุยี่สิบขึ้นไป เพราะผมยังเด็กประถมปลายอยู่นะใช่ครับทุกคน ก็คือทุกคนอยู่ปออะไรเหรอครับทุกคนก็มาคอมเมนต์ได้นะผมไม่ได้ด่าหรือว่าใครเป็นรุ่นพี่ผมก็เออใครเป็นรุ่นพี่ผมก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะผมไม่ได้ด่าหรอก คือทุกคนงงไหมทำไมโอ้ยมึงเจอกูอะไรกันนะกันหนาเนี่ย ใช่ครับผมเจอมันทีไรผมชอบบ่นทุกที บายบายนะไอหัวเช็ดชู่เวน <laughs> ทุกคนครับผมไม่ได้ด่าทุกคนนะ หรือเรื่องอะไรดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าเอาไว้ดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ อ่านี่ไงก็ขอแค่นี้ต้อนรับก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกัน วันนี้แหละ